สวัสดีทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการยืนยันตัวตนเออโดยใช้บัตรประชาชนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเอ่อเรามาดูใช่ไหมว่าหลังบ้าน youtube ยอดของเราอะ่ะมันถึง10ดอลลาร์แล้วก็คือ,อข้อกำหนดว่าถ้าเราจะสามารถยืนยันตัวตนเพื่อรับรหัสพินเอ่อเพื่อระบุที่อยู่ ก็คือเพื่อยืนยันตัวตนขั้นตอนการรับรหัสพินก็คือเราต้องมายืนยันตัวตนด้วยบแบบประชาชนก่อนเดี๋ยวเราก็คือเออมาดูนะคือของเราวันนี้มันถึงมันถึงสิบดอลลาร์แล้วทุกคนมันประมาณสิบสองดอลลาร์ใช่ไหม mm hmm. เดี๋ยวเราอ่ะเราจะต้องเข้ามาที่หลังม้าน u t u b e แล้วเราไปที่ตรงสร้างรายได้นะทุกคนแล้วก็คือ <c oughs> มันจะมีตรงเนี้ยก็คือการรับ การรับการชําระเงินก็คือมันขอให้เราดําเนินการใช่ไหมก็คือสิ่งที่เราต้องทําคือยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลน,นะทุกคนคือต้องดําเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ใน Excel นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทําการคลิกเข้าไปเพื่อไปที่หน้า Excel นะทุกคนหลังจากเราคลิกแล้วนะทุกคนมันจะลิงก์มาที่หน้าของ Google e อ s e n เลยนะทุกคน มันจะมาที่เออหน้านี้ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้อยู่หน้านี้เราก็ไปคลิกที่จุดสามจุดนะทุกคนอ๋อแล้วก็เลือก <c oughs> เดี๋ยวเรามาดูนะเราก็เลือกการชําระเงินนะทุกคนแล้วก็ไปตรงยืนยันการเอ่อยืนยันตัวตนหรือว่าตรวจสอบตรวจสอบเพื่อย,ยืนยันนะทุกคนก็คือเราหรือว่ามันอาจจะขึ้นอยู่ด้านบนนะทุกคนให้เราไปคลิกที่ทํางานอะไรประมาณนี้นะทุกคน การทำงานอะไรแบบนี้นะใช่ไหมแล้วเราก็คืออันนี้ก็คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือเราต้องยืนยันให้สําเร็จเดี๋ยวเราคลิกเลือกตรงดําเนินการนะทุกคนมันบอกว่าถ้าเราไม่ทําการยืนยันให้เสร็จสมบูรณ์มันจะระง,งับโฆษณาในช่องเรานะทุกคนภายในวันที่30ตุลาก็คือมันระบุมันระบุการระงับด้วยนะทุกคน ก็คือมันจะลิงก์มาเพื่อให้เรายืนยันนะทุกคนอันนี้คือเรามาที่หน้าแรกใช่ไหมมันจะเป็นตัวแดงแบบนี้เลยแล้วก็ดูข้อมูลก็บอกว่าต้องระบุข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวตัวคุณเองนะทุกคนเพื่อดําเนินการต่อเราก็จะทําการยืนยันตอนนี้นะทุกคนหลังจากคลิกที่ยืนยันตอนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเป็นป๊อปอัพขึ้นมานะทุกคนมันจะมีะให้เรา สำรวจแล้วก็ดูข้อมูลนะทุกคนเพื่อให้เราเตรียมเอกสารนะทุกคนอย่างเช่นใบขับขี่นะทุกคนหรือว่าพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจําตัวประชาชนหรือว่าใบอนุญาตพำนักอาศัยหรืออาจจะเป็นทะเบียนบ้านเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้นะทุกคนเราต้องจําเป็นต้องอ่านแล้วก็คลิกยอมรับนันทุกคนแล้วก็เราจะเริ่มทําการ ยืนยันก็คือเราคลิกปุ๊บเราก็ต้องกดเริ่มการยืนยันนะทุกคนอ่าหลังจากที่กดยืนยันแล้วเราก็ต้องอ่อใส่ชื่อนมสกุลตามบัตรประชาชนเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนเพื่อให้อ่อข้อผิดพลาดของข้อมูลนะทุกคนถ้าเราใช้ภาษาไทยบางครั้งการ,การตรวจสอบมันจะยากขึ้นนะทุกคนก็คือแบบเนี้ยเราของเราอ่ะทาการตรวจสอบไม่นานนะทุกคนเราแบบว่าทดลองมาแล้ว ทุกกรณีเลยถ้ามีให้เราใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาทยเราก็เลือกภาษาอังกฤษทั้งหมดนะทุกคนตั้งแต่การกรอกภาษีแล้วเราก็จะมาเลือกใบอนุญ,ญาตที่เราจะใช้นะเราเลือกแบบประชาชนนะทุกคนหลังจากเลือกแบบประชาชนจําเป็นต้องอัปโหลดรูปภาพการอัปโหลดรูปภาพเราจะต้องเราจะต้องเลือกรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะทุกคนก็คือเลือกรูปภาพที่ถ่ายไว้จะต้องเป็นรูปที่ชัดนะทุกคน แล้วก็เห็นกรอบสีด้านของประชาชนแล้วก็ต้องถ่ายหน้าหลังแล้วก็ไม่มีการสะท้อนแสงาภาพไม่เบลอต้องถ่ายชัดนะทุกคนหลังจากายืนยันเรียบร้อยนะทุกคนหลังจากใส่รูปภาพเรียบร้อยนะทุกคน เลื่อนลงข้างล่างไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตรงมุมขวานะทุกคนตรงที่จุดสามจุดตรงมายอ่อตรงนี้ดูนะทุกคนเดี๋ยวดูตามแล้วนะแล้วก็ทําตามได้เลยเราก็มาที่เอ่อตรงเนี้ยจุดสามจุดตรงนี้แล้วก็ด้านขวามือแล้วเราก็มาดูตรงตรงซูมอ่ะทุกคนแล้วเราก็ลดปริมาณนะทุกคนให้เหลือพอดีหน้าจอของเรานะทุกคนจากนั้นเรากดถัดไปนะทุกคน คือขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ที่อยู่นะทุกคนก็คือที่อยู่เราจะใส่ให้เหมือนกับในการกรอกข้อมูลทั้งหมดนะทุกคนตั้งแต่ข้อมูลภาษีแล้วก็ข้อมูลอ,อที่มันจะส่งอะไรพวกเนี้ยทุกคนก็คือเราจะจำเป็นต้องให้มันตรงกันนะทุกคนแล้วก็คือ,เ,อ,อเราเขียนให้ง่ายให้ว่าแบบเวลาส่งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ผิดพลาดออกไปที่อื่นอะไรเงี้ยก็คือ เขียนรายละเอียดของที่อยู่อะไรเงี้ยให้ชัดเจนหลังจากนั้นเราก็กดส่งนะทุกคนก็คือในขั้นตอนเนี้ยก็คือหลังจากเราส่งอ่ะคือเราอาจจะต้องรอนะทุกคนคือแล้วเราก็กดรับทราบด้วยนะทุกคนเขาจะแจ้งข้อข้อความว่าออาจจะต้องรอประมาณสองถึงสามวันใช่ไหมอันเนี้ยของเราอ่ะมันสาเร็จภายในสามวันนะทุกคนพอดีสามวันเป๊ะ,ปะแล้วก็คือข้อมูลที่เราเอ่อให้ไปก็คือ พยายามเขียนให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็คือแบบว่าที่อยู่ชื่อก็คือให้เป็นตรงตามบัตรประชาชนนะทุกคนก็คือมันจะง่ายต่อการตรวจสอบใช่จะมีการอนุมัติง่ายขึ้นอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็คือการยืนยันตัวตนจะเสร็จเร็วคือพิจารณาเร็วอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็หลังจากขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะเอ่อถ้าเกิดว่าขั้นตอนนี้สำเร็จก็คือจะมีการ ให้ให้ส่งรหัสเอ็กเซนใช่ไหมก็คือจะจะส่งให้ให้เราอ่ะจะส่งอีเมลมาให้เราหลังจากยืนยันเสร็จภายในสามวันก็คือขึ้นว่าสําเร็จใช่ไหมแล้วอ่าทาง g ูเกิลเซ็น่์จะส่งอีเมลมาหาเราหลังจากหลังจากสามวันนะก็คือวันที่สี่จะส่งอีเมลมาหาเราว่าทําการยืนยันแล้วแต่ที่จริงอ่ะมันก็ขึ้นว่าสําเร็จอ่ะในวันที่สามแล้วแล้วก็คือพอวันที่สี่มันก็จะส่งอีเมลมาหาเราว่ายืนยันแล้วแล้วก็วันที่สี่อ่ะจะทําการอัปเดต อ่ในหน้าของหลังบ้าน YouTube ที่ตรงรายได้อะว่า <c oughs> ว่า,วาเออ่ทาง Google a d s e n s e ทำการส่งไพรสณนีอินไปให้ทางผู้ใช้ก็คือเออ่ทำการยืนยันที่อยู่เพื่อเข้ารับรายได้จากโฆษณาของ YouTube โอเคทุกคนวันนี้เราก็แค่นี้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ